หลายๆคนไม่พอใจไฮโซณัยโพสต์รูปกับครอบครัวแต้วณฐพร หลังจากที่นางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์ได้สูญเสียคุณพ่อณรงค์เตมีรักษ์ไป เธอก็เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องรักของเธอก็ถูกคนโฟกัสน้อยลง และต่างก็เข้ามาให้กำลังใจสาวแต้วและครอบครัวเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนก็คงจะทราบกันแล้วล่ะค่ะว่าไฮโซณัยได้เดินทางไปร่วมงานของคุณพ่อณรงค์เตมีรักษ์อีกทั้งยังคอยอยู่ใกล้ชิดให้กำลังใจสาวแต้วและยังคอยช่วยงานในวันสวดอภิธรรมอีกด้วยล่ะค่ะล่าสุดนะคะทางอินสตาแกรมของไฮโซณัย เมื่อไฮโซณัยค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงสาวแต้วพร้อมกับเผยภาพร่วมเฟรมกับครอบครัวของสาวแต้วเป็นครั้งแรกนะคะและสาวแต้วก็รีบเข้ามาตอบกลับใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยอีโมจิขอบคุณค่ะ พร้อมกับด้วยรูปหัวใจสีแดงอีกด้วยนะคะถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยก็ว่าได้ค่ะจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แขวะนะคะประมาณว่าเอิมสงสารต้นจัง แฮชแท็กเปิดตัวให้โลกจำเปิดตัวงานศพคุณพ่อขอให้เป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะ เรียกได้ว่างานนี้ก็ไม่วายโดนดราม่าเล็กๆน้อยๆแบบนี้ขึ้นมาทันทีเลยละค่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะเรามาส่งกำลังใจให้กับสาวแต้วดีกว่าค่ะเพราะว่าเพิ่งจะสูญเสียคนที่รักไปนะคะขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันค่ะและถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยละค่ะ